คนเหล่านี้เขาไม่ได้เข้าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์
อืมครับ
นะเมื่อไม่ได้เข้าเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ยอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นผู้ที่หลบหนีเข้าเมือง
อืม
อย่างนี้เราต้องผลักดันออกไปนะเพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
ทั้งหมด 70 กว่าคนเนี่ยตอนนี้ควบคุมอยู่ที่ด่านในการดูแลของตม.จังหวัดชุมพร
ครับ
นะซึ่งเมื่อกี้ผมสั่งแล้วว่าถ้าเป็นกรณีเช่นนี้เนี่ยนะถ้าเขาเป็นคนที่หลบหนีเข้าเมืองนะครับ เราต้องรีบผลักดันเขาออกไม่ใช่เอาเขามาขังไว้เป็น 3-4 เดือนไม่ได้นะครับวันนี้มันหมดเวลามันโลกมันเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในอาทิตย์หน้าเนี่ยผมสั่งแล้วว่าต้องผลักดันส่งกลับประเทศของเขาให้หมดนะครับนะดำเนินคดี จะส่งฟ้องศาลแล้วก็ผลักดัน
ครับ
นะครับทีนี้ถามว่าเอาทำไมเขาถูกขนมาอย่างนี้แล้วก็มีการนำไปเพื่อแสวงหาประโยชน์แล้วทำไมถึงไม่เข้าความผิดฐานค้ามนุษย์นะการจะเข้าความผิดฐานค้ามนุษย์ได้เนี่ยมันต้อง พยานฐานตามพรบป้องกันและปราบปรามค้ามนุษย์นะครับมันต้องถึงปลายทาง
ครับ
ต้องรู้ว่าปลายทางเนี่ยเขาจะทำอะไร
อืม
นะ ต้องรู้ว่าปลายทางเขาไปถูกบังคับขู่เข็นหรือเปล่าไปถูกบังคับใช้แรงงานหรือเปล่า
อืม ครับ
เอาไปเป็นทาสหรือเปล่าอย่างนี้อันนี้มันยังไปไม่ถึงปลายทาง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันยังไม่เกิดความผิดที่สำเร็จ
อืม
นะครับแต่ว่ามันจะต่างกับกรณีที่7คน ที่1คนเนี่ยลูกเรือถูกทำร้าย
ครับ
อันเนี้ยอย่างเงี้ยเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์อย่างแน่นอน
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ในส่วนเหล่านี้เนี่ยผมลงมาดูเนี่ยก็ต้องชื่นชมในเรื่องของการใช้กลไก NRM ของจังหวัดชุมพรเพราะอย่าลืมนะครับว่าจังหวัดชุมพรเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดชุมพรเนี่ยท่านให้ความใส่ใจ
ครับ อือฮึ
นะเมื่อผู้บัญชาให้ความใส่ใจเนี่ยมันก็จะราบรื่นไปหมดนะผมเนี่ยเพียงแต่มาดูเรื่องการขยายผล
ครับ
วันนี้กรณีดังกล่าวเนี่ยเรามีการจับกุมผู้ต้องหาไปแล้ว5คน
ครับ
นะตั้งแต่คนขับรถนะคนนำดูเส้นทาง
ครับ
นะแล้วก็คนว่าจ้างรถ แต่เราจะไล่ต่อไปจนถึงปลายทางแล้วก็ต้นทาง
ครับ
ต้นทางและปลายทางต้นทางก็คือพม่า
ครับ
ผมก็สั่งผู้กำกับฉลาดชุดสืบสวนแล้ว
ครับ
นะ ว่าให้ไล่ต่อจนถึงฝั่งพม่าเลยฝั่งพม่าก็จะมีคนสั่งงานอยู่
ครับ
ต่อให้เป็นคนพม่าก็ออกหมายจับแล้วเดี๋ยวเราประสานเอาตัวได้ นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเกิดเหตุแบบนี้นะครับมันต้องไล่ให้สุดนะทั้งปลายทางต้นทาง
ครับ
พอเราไล่สุดนะครับ จะเกิดกี่เหตุจะเกิดกี่เหตุต้องไล่ให้สุด เดี๋ยวมันเบาเองแต่ไม่ได้หมายว่าจากอดีตนะครับเมื่อก่อนเราทำแค่อะไรครับแค่จับ
ครับ
รถนำพานะคนต่างด้าวอยู่บนรถ หยุดจบ วันนี้มันไม่ได้นะวันนี้เมื่อเราขยายเจอ1เคสก็ขยายให้จบ เจอ1เคส